ครับสวัสดีครับช่อง LSM99 Livescore นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับวันนี้ก็วันอังคารครับ 21 กันยายน 2564 เราจะไปที่คาราบาวคัพนะครับอังกฤษรอบ32ทีมสุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างนะครับฟูลแลมนะทีมแชมเปี้ยนชิพเจอลีดส์ยูไนเต็ดทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้แข่งตี 1:45 นะสนามคาเวนคอตเทนะครับเลทเปิดออกมานะลีดมาเยือนนะต่อปปครับนะมาฐานทีมดีกว่านะครับฟอร์มชุดหลังนะของฟูลแลมนะ5เกมหลังก็มีชนะเบอร์มิงแฮม 2-0 ชนะสโต๊ก 3-0 นี่แพ้แบล็คพูล 0-1 ฮะแล้วก็ชนะเบอร์มิงแฮม 4-1 แพ้เรดดิ้ง 1-2 นะครับด้านลีดยูไนเต็ดมีเสมอนะเอเวอร์ตัน 2-2 ชนะคูนะอเลสดา 3-0 เสมอเบอร์สลีย์ 1-1 นะแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 แล้วก็มีเสมอนิวนะครับ 1-1 นะฟอร์มใช้ได้นะครับคาดว่าเกมนะครับฟูลแลมฟอร์มชุดหลังก็มีสะดุดไปบ้างครับหลังคว้าชัย5เกมติดต่อกันก่อนแพ้2 ใน 3เกมหลังนะฮะแล้วก็คว้าชัยเหลือเกมเดียวเท่านั้นนะตลอด3เกมหลังที่ผ่านมาสะดุดยาวหน่อยนะรอบนี้ฟูลแลมนะครับด้านลีดยูไนเต็ดครับฟอร์มช่วงหลังก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังเก็บผลเสมอ2 ใน 3เกมหลังครับและชนะเกมเดียวตลอด6เกมหลังที่ผ่านมาครับแต่เกมเยือนนะเริ่มทำได้ดีขึ้นครับวันนี้ฮะดูแล้วนะครับยุงทองนะหวังผลได้นะเว้ยไปเจอฟูลแลมนะคิดว่ามีโอกาสชนะสูงนะครับถ้าคิดว่าใครชนะนะก็จะเป็นลีดนะแต่คิดว่าฟูลแลมวันนี้เล่นในบ้านเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะมีเสียงเชียร์ช่วยนะครับนะเดี๋ยวขอดูราคาเรทไทยทีนึงก่อนตัดสินใจว่าควรเล่นทางไหนนะเรทไทยเปิดมานะฮะลีดยูไนเต็ดไปเยือนต่อเสมอไหม ไหลเป็นปอปอนี่เองนะฮะถ้าเสมออยู่ลีดดีกว่านะฟูลแลมเล่นในบ้านก็น่ากลัวนะแข็งแกร่งนะลีดนี่ rotation บอกว่าราคาปอปอได้เต็ม ราคา เสมอ 1.7 เว้ย เอาเว้ยจัดลีดนี่แล้ววะ <laughs> นะผมคิดว่าโอกาสเสมอก็มีนะโอกาสชนะก็ใกล้เคียงกันนะเพราะฟูลแลมเล่นในบ้านครับมีโอกาสชนะเช่นเดียวกันครับลีดก็มีโอกาสชนะเช่นเดียวกันนะฮะก็ถ้าชอบใครผมชอบลีดมากกว่านะครับฟูลแลมก็ดีนะแต่ชอบลีดมากกว่าคิดว่าชนะได้เว้ยเต็มที่ก็เสมออ่ะคู่นี้จัดลีดยูไนเต็ดนะครับคิดว่าชนะได้นะครับส่วนคู่ที่2ก็ยังอยู่ที่รายการคาราบาวคัพเนี่ยนะฮะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับคู่นี้ก็แข่งตี 1:45 นะฮะ เลทเปิดออกมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ3ลูกนะครับ ผลงานเท่ากันก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะฮะ ผลงานช่วงหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีสะดุดนะล่าสุดนะเสมอเซา 0-0 นะโอ้โหบุกทั้งเกมอ่ะยิงเข้าก็โดน VAR ช่วยลิฟต์นะสกอร์มาชนะไม่ได้นะฮะส่วนหลังจากนั้นนะครับก็มีถล่มนะ ไลป์ซิก 6-3 ชนะเลสเตอร์ 1-0 ชนะ อาร์เซนอล 5-0 นะฮะแล้วก็ชนะนอริชซิตี้ 5-0 ครับสุดยอดมากนะฟอร์มช่วงหลังนะฮะ5เกมชนะ4เสมอ1นะครับ ด้านวีคอมนะก็มีชนะชาตัน 2-1 เสมอออกฟอร์ด 0-0 นะฮะแพ้แอสตัน 1-3 นะครับแล้วก็แพ้ซันเดอร์แลนด์ 3-1 ฮะเสมอซิตเนอร์ 2-2 นะครับฟอร์มก็ดูทรงๆนะมีชนะเกมนึงเสมอ2แพ้2นะดูแล้วนะ ต่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ rotation นะก็ยังดูเหนือกว่าเยอะเลยนะฮะวันนี้ฮะรอบ3นะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเปิดสนามและการเยือนของวีคอมนะฮะ ส่วนแมนซิตี้ก็ head coach ก็เป๊ปกาเดียล่านะ head coach สมองเพชรฮะล่าสุดก็สะดุดมานะครับเสมอเซานะแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะเซอร์เซาที่ไลน์แม่งสู้โคตรดีเลยฮะส่วนก่อนเจอหน้าเซาก็ชนะถึง4เกมลูกครับยิงถล่มทลายครับไม่เกินต่ำกว่า15ลูกครับวันนี้ฮะเจอต้องรับการมาเยือนของวีคอมนะก็ผู้จัดการทีมแกเรตเอสเวิร์ดนะครับดีกรีเป็นรองอยู่แล้วนะครับนักเตะก็พอมีชื่อหน่อยเลยครับกองหน้าตัวเก่าก็อย่างแซมมุกนะครับที่เคยแข่งกับเบอร์สลีย์นะส่วนผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าเก็บใช้ได้หนเดียวนะตลอด5เกมหลังที่ผ่านมาวันนี้ต้องมาเยือนนะเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โปรชั่นทีมครับดูเหนือกว่าเยอะเลยนะมีโอกาสพลาดพลั้งนะไม่น่าต่ำกว่า 2-3 ลูกนะขอดูราคา rate ไทยก่อนนะฮะ rate ไทยเปิดมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ3ลูกนะ rate นอกว่าไงวะคู่นี้เปิดราคาเดียวนะ3ลูกได้เต็มนะครับก็อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่นะฮะคิดว่าชนะได้ครับจัดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ3ลูกนะลุ้นไปเลยวัดใจครับยิง 4-0 ได้ตังค์ครับ 5-1 ได้ตังค์นะครับถ้ายิง 3-0 4-1 ก็เจ้ากันไปครับก็อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับจัดได้นะฮะแนะนำเว็บดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน 1 นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไว้หน่อยครับเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ไปโอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกราบสวัสดีครับ